สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกม อ่า Warframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะฮะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า baro ในรอบนี้ผมวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาสองห้าหกเจ็ดนะผมไปดูกัน มีอะไรบ้าง
Ah, I can see you're no stranger to the finer things.
เฮีย โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน จะว่าเซ็กซี่ดีไหมอะ เป็นอ่าน้องโพเทียผม display แบบอ่า Dog Day เนาะเออ Dog Day กูปวดหัวเลย เจอนี้เข้าไป
A pleasure doing business with you, Tenno.
อ่ะ ไปที่ mod กันก่อนนะผม อ่า
Perhaps you'll come to one of my next parties.
mod ตอนนี้มี mod Prime สองอันนะผมเป็น Origin นะฮะ damage Origin ของ melee นะฮะหนึ่งใบ อันนี้จำเป็นนะจะยังไงก็ต้องซื้อไปด้วยเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย reload speed ของ pistol อ่ะ mod mod Prime ยังไงผมก็แนะนำให้ซื้ออยู่ดีนะฮะ ใบนี้ใบนี้ไม่ต้องก็ได้ น่าจะตกตามทั่วไปได้เนาะ อ่ะต่อไปชุดเกราะอ่ะชิ้นเกราะ อันนี้เป็นอะไร Prime สักอย่าง ยอส ยอส Prime นะฮะ ไอตรงเนี้ยเปลี่ยนสีตาม energy นะ ใครชอบก็อ่าแลกๆไปก็ได้ ใครยังไม่มีเกราะสวยๆใช้ก็แลกอันนี้ไปก่อนติดบ้านไว้ก็ค่อนข้างดีเนาะ อันนี้ก็แยกชิ้นมาให้นะผมเป็นไหล่สองข้างเนาะ ข้างละห้าสิบ แล้วก็มีอ่าช่วงอก อ่าช่วงขานะฮะ อันนี้อ่าผ้าคลุมเมซ่าก็จะบังนิดหนึ่งเนาะสองข้างเลยเนาะ อ่าอันต่อมาเป็น skin นะฮะ skin <laughs> ปืนอินเฟสแหละเออ เซอร์บลาเซอร์บลาเหรอเซอร์บลาเหรอเออนั่นแหละเออใครชอบก็ซื้อไปแล้วกันนะฮะส่วนตัวผมไม่ได้เล่นปืนนี้อยู่แล้วก็เลยอ่ะข้ามๆไปแล้วกันเนาะ อันนี้อะไรมงกุฎโอเปอเรเตอร์ดิปเตอร์อันนี้หน้ากากผมจะบังนิดนึงนะอ่ะน่าจะเห็นกันอยู่บ้างประมาณนี้ อันต่อมาเป็นอ่าหน้ากากของอ่า Sentinel ของผมช่วงหน้านะช่วงหน้าเป็นประมาณนี้นะฮะ ต่อไปเป็นอ่าหาง อันนี้ก็ดีอยู่นะยาวดี หางยาวๆ แล้วก็ช่วงปีกนะครับผมเป็นอ่าแบบนี้เหมือนแขนเพนกวินเหรอเออนั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็นอ่าไซดาน่าครับผมเป็นเหมือนผ้าพันคอครับผม เป็นแบบปิสมาหน่อยๆปะ อืมปิสมาหน่อยๆ ก็สีก็จะตาม energy เหมือนกันนะฮะ อันต่อมาเป็นอ่าที่ห้อย melee อ่ะที่ห้อย melee ใครยังไม่มีก็แลกไปได้ผมอันนี้ปกติมันจะเป็นอันเดียวนะผมถ้าเป็นซอมันจะโผล่มาสองอันแบบนี้นะฮะเหมือนให้แยกให้รู้ว่าเป็นซอกับปกติประมาณนี้ อ่ะต่อมาเป็น Immortal Skin ของเมซ่าครับผมอันนี้ส่วนตัวผมชอบนะหัวหัวไม่ได้ให้มานะฮะให้มาแค่ตัวนะครับ แค่ส่วนตัวอย่างเดียวนะแล้วก็ใส่อ่า Prime Toggle ค่อนข้างสวยนะลายตัวนี้อันนี้แล้วแต่คนชอบถ้าเป็นแฟนเมซ่าก็ซื้อๆไปก่อนก็ได้ครับมันค่อนข้างดีเนาะ นี่อะไร อ่า skin <laughs> skin กิ่งไม้ มหาสัจจอรหันกรัญยอนะ ก็ถ้าใครเล่นซอสายเคลี้ยงก็ไปเคลี้ยงกิ่งไม้กันได้นะ เออ มันก็น่ารักดี เป็นเคลี้ยงกิ่งไม้แบบมีมมีมเนาะ อันต่อมาเป็นอ่า ephemera อืม ต้นสน อันนี้มาทุกรอบนะฮะ ใครชอบก็กดๆไปแล้วกันนะฮะ อ่ะ ต่อไปเป็นอาวุธ มาละเดตรอนนะฮะ ใครยังไม่ได้เก็บ เอ็ม อาร์ ก็เอามาละเดตรอนไปเก็บ เอ็ม อาร์ กันด้วยนะฮะ ส่วนตัวผมมองว่าอ่า เทนเนตเดตรอนดีกว่าเนาะ มาละเดตรอนนี่เอามา เอ็ม อาร์ อย่างเดียวเนาะ อ่าพิสมาดูเอลไอมาเชเต้ปะไม่ใช่มาเชเต้ดิ นี่อ่านว่าอะไรวะ แต่มันเป็นอีโต้อะเออ อันนี้ก็ไอเก็บ เอ็ม อาร์ เหมือนกันเนาะ ไม่ค่อยดี แต่เก็บ เอ็ม อาร์ ได้ เพราะฉะนั้นก็ใครยังไม่มีไอ้รวงข้าวเนี่ยก็เก็บเก็บไปก่อน มันจะได้ได้ mastery เนาะ อันต่อมาอันนี้บอกไปแล้วเนาะ อันนี้อะไรเนี่ยอืมเขาเรียกว่าอะไรอะลูกน้อง เออ ลูกน้องแบบ craft ทีเดียวได้สองอันเลย ได้ทั้ง อ่า ไอตัวนี้ แล้วก็ไอตัวโดรนด้วยเนาะสองอัน กิฟลายโลตัสพิสมาพิสมาโลตัสกิฟอ่ะ ประมาณนี้ ไอเวล่ากิฟนะฮะ อันต่อมาเป็นกระถางต้นไม้เหรอ เรียกกระถางได้ไหม เรียกว่าต้นอะไรสักอย่างไปวางในยานได้แล้วกันเนาะ เป็นของตกแต่งยานแหละ เออ ใครชอบก็แลกๆไปเนาะ อันต่อมาเป็นอ่าชุดจานชามนะครับผม ชุดสุดคุ้มนะ ซื้อจาก Lazada อะไรก็ว่าไปเนาะ ก็เอาไปวางบนยานได้ก็สวยดี ส่วนตัวอยากให้ตะเกียบมันแยกกับชุดชามมันจะได้จัดเอาเองได้นะ แต่มันไม่แยกให้ ต่อมาเป็น quest อินารอสนะผมก็ใครยังไม่มีอ่าตัวละครอินารอสปกตินะ ก็สามารถซื้อไอ้ quest นี้ไปได้ แล้วก็ไปเล่นนะฮะ มันก็จะได้เป็นตัวอินารอสมา ก็คืออยากได้อินารอสต้องเป็นที่นี่เท่านั้น แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นอีกอันจะเป็น quest ที่เป็นอินารอส Prime นะฮะ ต้องมีอินารอส Prime ถึงจะมีโผล่มานะฮะ อ่ะประมาณนี้สำหรับอ่า baro รอบนี้ผมสรุปสรุปว่าอ่า mod Prime mod mod Prime อะไร mod Prime สองใบนะฮะจำเป็นเนาะกดซื้อไปเลยเนาะแล้วก็อ่าไอเนี่ยอาวุธสองชิ้นนะฮะจำเป็นเนาะกดซื้อไปได้เช่นกันนะผม ประมาณนี้สำหรับอ่า baro รอบนี้นะฮะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้ามาช่วยเล่นอ่าให้ของในเกม หรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ วันนี้ขอตัวหนีไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้า Have a nice day ทุกคน bye.